Field ที่ 18 นะครับเมื่อกี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นี่ครับ 18 BS test เท่ากับ 1 นะครับ ใช่ไหม เงื่อนไขเขาบอกว่า BS test ต้องเท่ากับ 1 ครับ ก็แสดงว่าข้อมูลของเราที่ถูกส่งออกมาเนี่ยทั้ง Lab Full ทั้ง NCD Screen เนี่ยถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราส่งเข้าไปใน HDC รับรองได้เลยว่าไอตัว KPI ตัวเมื่อกี้ถูกประมวลผลแน่ๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจสอบง่ายๆว่าข้อมูลที่เราบันทึกไปเนี่ยมันถูกส่งออกมาแล้วมันมีค่าที่มันตรงกับ HDC ต้องการหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่านะครับว่าคลิปนี้นะครับ น้องๆนะครับ หรือว่าพี่ๆที่เข้ามาดู คิดว่าท่านคงจะไปทำได้นะครับ มันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ตอนที่เราบันทึกเนี่ยไปบันทึกให้มันถูกที่ถูกทางกันแล้วกันนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะไปติดตามคนไข้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการมาบันทึกเข้าไปในโปรแกรมเนี่ยท่านยังบันทึกผิดที่เท่านั้นเอง เลยทำให้ตัวชี้วัดใน HDC ของเราเนี่ยมันไม่กระเตื้องขึ้นประมาณนั้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสนใจที่จะให้นำเสนอหรือว่าวิธีการบันทึกอะไรเมนูอะไรข้อมูลอะไรยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะครับว่าเสนอเข้ามาได้ครับ ถ้าผมเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิป เพื่อเป็นการหนึ่งก็คือการพัฒนาตัวผมเองด้วยว่าผมจะได้คือว่าความรู้จะได้ไม่ลืมนะครับ ผมก็จะเป็นการฟื้นฟูความรู้ตัวผมเองด้วยนะครับ แล้วก็ท่านเองที่เข้ามาชมท่านก็จะได้รับความรู้ที่ผมสะสมไว้เนี่ยท่านก็จะได้รับรู้ไปด้วยครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์